เพียง จ้า นะครับ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องเหรียญทองนะครับ ก่อนเข้าชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ครอบครัวน้องเหรียญทองด้วยนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะ จะมาทำคลิปนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่ FC นะคะ คุณแม่นิรมนนะคะ ได้อุดหนุนกล้วยของเรานะคะจำนวน 20 หวีนะคะ ให้น้องๆช้างได้ทานนะคะ พี่แม่ทุกท่านอาจจะสังเกตเห็นคุณแม่พวงเพชรนะคะ โยกแล้วก็ดิ้นไปดิ้นมานะคะ เป็นเพราะอะไรนะคะ เป็นเพราะนี่เลยนะคะ นี่มีกล้วยอร่อยอร่อยอยู่ด้านหน้านะคะ กำลังสุกพร้อมทานเลยนะคะ สีสันน่าทานมากๆนะคะ
นี่นะครับ
สุกธรรมชาตินะคะ แสนอร่อยนะคะ
เป็นของผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนแม่
คุณแม่นิรมนนะคะ
ใช่แล้วนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ คุณแม่นิรมนนะครับ ที่ได้สั่งนะครับ ผลไม้นะครับ บ้านน้องเหรียญทองนะครับ เป็นกล้วย 20 หวีนะครับ ป้อนน้องๆช้างนะครับ บ้านน้องเหรียญทองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการนะครับ ป้อนน้องๆ บ้านน้องเหรียญทองเลยนะครับ จะเป็นคุณแม่พวงเพชรนะครับ กับ พี่ใบหยกนะครับ ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็ พี่ใบหยกก็จะได้4หวีนะครับ น้องเหรียญทองกับน้องถุงเงินนะครับ จะได้3หวีครึ่งนะครับ คุณแม่พวงเพชรนะครับ พี่พลายเงินนะครับ และพี่สตังค์นะครับ จะได้3หวีเหมือนกันนะครับก็จะรวมเป็น 20 หวีนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณคุณแม่นิรมนมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจัดกล้วยนะคะ ใส่ในตะกร้าให้น้องๆนะคะ จะได้ทานง่ายๆนะคะ
นี่นะครับ บนโต๊ะนี้นะครับ ก็จะมีกล้วยอยู่ 20 หวีนะครับ แล้วก็ตะกร้าอีกนะครับ เป็น 8 หวีนะครับ รวมแล้วเป็น 20 หวีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจับใส่ตะกร้านะครับ ให้น้องๆเลยนะครับ ส่วนนะครับช้างเด็กนะครับ ก็ต้องตัดนะครับ ต้องตัดนะครับ เพื่อถ้าเขากินเป็นหวีแบบนี้นะครับ น้องเขาก็จะเหยียบนะครับ เราก็ต้องตัด
อันนี้ นี่นะคะ อันนี้คู่กัน1หวีนะคะใหญ่มากๆเลยนะคะ
นี่ คู่กันนะครับ พอดีผมตัดนะครับ ผมตัดออกจากเครือนะครับ
นี่
แล้วทำให้
มันหักนะคะ
นะครับมันขาดนะครับ แต่ก็ยังไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็จะให้น้องเหรียญทองก่อนแล้วกันนะครับ ช้างเด็กนะครับ ปิตาบาดมือจะฟ้องพี่น้อง
ฉีกเอาก็ได้ เอาแบบ2ลูก2ลูกนะคะ ก็จะง่ายหน่อย
นี่
ใช่ เอามีดวางไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวบาดมือตัวเองอีก
นะครับหวีแรกผ่านไปนะครับ หวีสองนะครับ
นี่ไงหวีแรกนี้ด้วย
นะครับ
ขอแล้ว ขอแล้ว เร็วๆหน่อยพ่อควาน พร้อมกินแล้วนะ
หวีสองนะครับหวีสองอยู่กับมือผมนะครับ หวีสองแล้วก็หวีที่สามนะครับ
เดี๋ยวเด็กๆ <laughs> ยืนพร้อมหน้าพร้อมตารอกินกล้วยนะคะ
หวีสามนะครับอันนี้ของน้องถุงเงินนะครับของน้องถุงเงินนะครับหวีที่หนึ่ง
ตะกร้านี้เป็นของน้องถุงเงินนะคะ
หวีที่สี่แล้วนะครับ หวีที่5นะครับหวีที่5นะครับ
ทำแบบนี้นะคะ น้องช้างเด็กนะคะ จะได้หยิบกินง่ายนะคะ เขาก็จะไม่โยนทิ้งโยนขว้างนะคะ
หวีที่6นะครับ นี่นะครับเรามาอยู่กับเรื่องกล้วยๆนะครับ วันนี้นะครับกล้วยเข้าปากช้างแล้วนะครับ ช้างไม่คายนะครับ คุณแม่ นี่นะครับก็จะเป็นหวีที่7นะครับ ของพี่ใบหยกเลยนะครับ พี่ใบหยกต้องแกะไหม
เธอก็แกะ3อัน3 อันก็ได้
ก็
เขาก็โตแล้ว เด็กก็ชิ้นหนึ่ง ช้างโตมาก็เริ่มชิ้น2ชิ้น นะคะ
นะครับ หวีที่ 8 นะครับหวีที่ 8
เพราะว่าเขากินเร็วอยู่แล้วนะคะ อย่างนั้นแหละนะคะ เขาไม่กินทีละลูกแน่นอนนะคะ ช้างใหญ่นะคะ
หวีที่9นะครับ
ถึงทำทีละลูกเขาก็จะหยิบทีละ 3-4 ลูกเข้าปากนะคะ แต่ถ้าช้างเด็กนะคะ ก็จะหยิบทีละลูกนะคะ หยิบทีละผล
อันนี้หวีที่10นะครับ
ปีที่10แล้วนะคะ ดูนะคะ เกือบเต็มตะกร้าเลยนะคะ เยอะมากๆนะคะ กล้วยกำลังสุกน่าทานเลยนะคะ กล้วยของเรานะคะ สุกธรรมชาตินะคะ ไม่ได้บ่มแก๊สนะคะ
นี้นะครับก็จะเป็นหวีที่ 11นะครับน้องเหรียญทองกับน้องถุงเงินนะครับคนละครึ่งหวีนะครับ เพื่อไม่
เพื่อที่จะได้ให้กินเท่าๆกันนะคะ
เพื่อน้องๆจะได้กินเยอะ เราไม่เลือกที่รัก
ขอแล้วนะ ขอแล้วนะ
เราไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะครับน้องๆช้างนะครับบ้านเรานะครับได้กินอันนี้ของคุณแม่พวงเพชรนะครับ3หวีนะครับไม่ต้อง
เอาครึ่งหนึ่งก็ได้ ให้แม่
นี่นะครับ3หวีนะครับ คุณแม่กินเป็นหวีเลยนะ
ครึ่งหนึ่ง ให้เขาได้ทานนานๆกับเขาหน่อย ถ้า3หวีก็3คำ แป๊บเดียว <laughs> ชิวๆนะคะ สำหรับแม่พวงเพชรนะคะ
นี่นะครับเราก็เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเริ่มให้เลยนะครับตั้งแต่คุณแม่พวงเพชรนะครับ
กินเก่งนะคะ แม่พวงเพชรเชือกแรกสวัสดีค่ะ
พวงเพชรสวัสดีจ้า
ขอบคุณนะคะ
ให้หลังดีไหมนี่
ให้ก่อนเลย
พ่อกินเร็ว กินเร็วมาก
ขอหลายรอบแล้วให้คะแนนเสียงหวาน
จ้าเสีย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ นะครับน้องเงินกับน้องเหรียญทองนะครับ
น้องถุงเงินนะคะ สวัสดีจ้า ขอบคุณแม่ๆก่อนแล้ว
จ้าเสียงหน่อย
ขอบคุณแม่นิรมนนะคะ
อ้าว
น้องถุงเงินจะไม่มีเสียงนะคะ แม่ๆค่ะ ทางนี้นะคะ เจ้าเหรียญน้อยนะคะ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ ดูน้องๆกินนะครับอย่างอร่อยเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะปล่อยให้น้องๆนะคะ ทานกันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ที่เหลือเราจะเอาไปให้พ่อพายเงินนะคะ กับพี่สตางค์นะคะ โอ้เดินมารอบนี้แม่พวงเพชรทานหมดแล้ว ไวมากๆนะคะ ส่วนในเข่งนี้นะคะก็ จะได้เชือกละ
จะเป็น 3 หวีนะครับ
3 หวีนะคะ
เดี๋ยวผมก็จะเอาไปป้อนเลยนะครับ
ระวัง
เดี๋ยวหยิบเอาไปป้อนเลยจะได้ไม่ต้องเอาออกหรอกเพราะ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะไปป้อนพี่พายเงินก่อนนะครับแล้วก็จะเอาไปให้พี่สตังค์นะครับ ขอบพระคุณนะครับ เดินตามไปไหม
เด็กๆยังกินกันเป็นระเบียบนะคะ
ตามไปป้อนพี่พายเงินไหม
แม่ควานอาจจะไม่ได้ไปถ่ายนะคะ ตรงพ่อพายเงินนะคะ เธอก็ช้างอยู่คนละฝั่งแทนที่จะหยิบ3หวีไปก็ได้ เธอจะหิ้วไปทำไมมันหนัก
ไม่หรอกช้างเขาจะได้ไม่
นี่นะคะ3หวีนะคะ
อ้าว เลย
นี่นะคะ3หวีป้อนพ่อพายเงินนะคะ อันนี้ก็3หวีตรงนี้นะคะ จะเป็นของพี่สตางค์นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่นิรมนมากๆนะคะ ที่สนับสนุนอุดหนุนกล้วยนะคะของเรานะคะ ให้น้องๆช้างได้ทานนะคะ อร่อยอร่อยกันทั่วหน้าเลยนะคะ วันนี้ได้กินกล้วยนะคะ อร่อยอร่อยเหรียญทองบอกว่าอร่อยมากๆครับ นะ นี่นะคะ ก็ ฝากอุดหนุนฝากสนับสนุนด้วยนะคะ ในวันที่เราไลฟ์สด จำหน่ายผลไม้ออนไลน์ป้อนช้างนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากแม่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะ นะคะมาแล้วนะคะ ป้อนพ่อพายเงินเสร็จแล้วนะคะ ด้านนู้นนะคะ นู้นอยู่ตรงนู้นนะคะ ได้ทานกล้วยเหมือนกันนะคะ นะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่องพายเหรียญทอง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆนะคะ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไลฟ์ใหม่ๆกับทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้แม่ควานหน่อยก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ